ห้องเรียนอนุบาล2
นิทานเรื่องกลางวันกลางคืน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเมย์มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟัง นิทานของคุณครูมีชื่อเรื่องว่ากลางวันกลางคืน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าเนื้อเรื่องเป็นอย่างไร พระอาทิตย์ขึ้น ตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้า เรียกว่ากลางวัน กลางวันนั้นดี ดูมีสีสัน เห็นทุกอย่างนั้น สารพันรอบกาย คนสัตว์สิ่งของมองดูเห็นได้ ประโยชน์มากมาย หลากหลายมากมี ตากเนื้อตากปลา ตากผ้าก็ดี ผ้าแห้งเร็วรี ดูซีเดี๋ยวเดี๋ยวเดียว แต่พอแดดหมด อาทิตย์ลดเลี้ยว จันทร์เด่นดวงเดียว กับดาวพราวตา พระจันทร์ลอยอยู่ในหมู่ดารา จำไว้เถิดหนา เรียกว่ากลางคืน กลางคืนมืดมิด ดวงจิตสดใส ในยามค่ำคืน พักผ่อนกายา หนูจ๋ายังเล็ก เด็กไร้เดียงสา เมื่อถึงเวลามานอนเร็วไว อากาศหนาวเย็น เดี๋ยวเป็นหวัดได้ นอนห่มผ้าไว้ จะได้อุ่นกาย พอตื่นขึ้นมา หน้าตาสดใส ยิ้มรับวันใหม่ จิตใจเบิกบาน เห็นไหมหนูจ๋า เวลาผันผ่าน กลางคืนกลางวัน หมุนเวียนเปลี่ยนไป จบแล้วค่ะกับนิทานเรื่องกลางวันกลางคืน ในเวลากลางวันจากในนิทานที่คุณครูเล่า เด็กๆจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัว แต่เวลากลางคืนเป็นยังไงคะเด็กๆ มืดมิดเหมือนเราหลับตาเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องใช้อะไรคะในการช่วยให้เรามองเห็นได้ นั่นก็คือไฟฉายนั่นเองค่ะเด็กๆ จบแล้วนะคะ วันนี้หมดเวลาของคุณครูแล้ว บ๊ายบายค่ะเด็กๆ